อยู่นครราชสีมาค่ะ พักที่โรงแรมดิโอเชียนนครราชสีมานะคะ อยู่ถนนซอยบ้านเกาะนะคะ อยู่ใกล้เซ็นทรัลโคราช อยู่ใกล้ตลาดในบ้านเกาะนะคะ แหล่งท่องเที่ยวแถวนี้เยอะแยะมากมายค่ะ เป็นตึกสี่ชั้นค่ะ บ่มีลิฟต์นะคะ ราคา 400 บาทค่ะ มีมัดจำกุญแจอยู่ที่ 300 บาทนะคะ คืนตอนเช็คเอาท์นะคะ ชั้นล่างก็มีห้องพักนะคะ เป็นอาคารผู้อยู่อาศัยแล้วก็ร้านขายของค่ะ เฮาสิพักอยู่ชั้น 2 เป็นต้นไปนะคะ อันนี้ไปกับคุณป้านะคะ พอคุณป้ามาพอดีค่ะ ก็เลยพากันเอาคนละห้องนะคะ ก็เลยสิพาไปเบิ่งบรรยากาศในห้องค่ะ เป็นจั่งใด เพราะว่าน้องหญิงเคยพักหลายรอบแล้วค่ะ ก็เลยมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะ มีคนถือกระเป๋าให้ค่ะ บ่ต้องค้นหลายรอบนะคะ มื้อนี้เลิศคือหยังค่ะ จะบอกว่าเลิศค่ะ มีคนไขประตูให้พร้อมนะคะ น้องหญิงกะเข้าไปรีวิวข้างในเลยนะคะ สิบอกให้ค่ะ ใส่ผู้เฒ่านี่บ่บาปนะคะคุณแม่ มาเบิ่งประตูข้างในนะคะ ว้าว เปิดไปในห้องแล้วค่ะ เดี๋ยวรีวิวน้องห้องกันค่ะ เตียงเป็นเตียง 6 ฟุตค่ะ มีทีวี ตู้เย็นให้บ่าเพิ่นนั่งทำงานเยอะแยะมากมายค่ะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ห้องเย็นสบายบ่อับนะคะ เวลาเช็คเอาท์อย่าลืมเอากุญแจกับรีโมทลงไปข้างล่างนำเด้อจ้า เดี๋ยวสิได้ย่างสองรอบนะคะ อันนี้บรรยากาศด้านนอกนะคะ เป็นกรงลงกรงเหล็กนะคะ ปลอดภัยสูงสุดเลย ห้องน้ำก็สะอาดสะอาด ถือว่าใช้ได้นะคะ น้องหญิงแนะนำเลยค่ะ ดิโอเชียนนครราชสีมา ใช้ได้เลย ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย